ขอบคุณพระองค์ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริในเรื่องของการเสริมสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยต้นยาง ถ้าหากว่าไม่มีโครงการเกิดขึ้นคงจะเป็นปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ เพราะว่าน้ำใช้ในการเกษตรมันไม่เพียงพอ
บ้านป่าบง ตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เคยเผชิญกับความแห้งแล้ง น้ำไม่เพียงพอ พืชผลเสียหาย ชาวบ้านบางส่วนต้องไปหางานทำที่อื่นเพื่อความอยู่รอด
อ่างเก็บน้ำเดิมห้วยต้นยางนี่อ่างตื้นเขินพื้นที่ในการใช้น้ำมันลดลงฤดูฝนนี่ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำนาปรังหรือนาแล้งเนี่ยจะเกิดปัญหาในช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันไม่พอใช้พี่น้องเกษตรกรไม่สามารถทำนาได้เขาก็ต้องดิ้นรนไปทำงานที่อื่น
หลังจากนั้นนะครับรวบรวมรายชื่อของราษฎรร่างเป็นฎีกาเพื่อเสนอ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบถึงความทุกข์ร้อนของราษฎร พระองค์ทรงห่วงใยและมีพระราชปณิธานในการสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถจึงทรงรับโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยต้นยางไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอดำรงชีพได้อย่างมั่นคงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
พระองค์ได้พระราชดำริให้จัดการสร้างเสริมสันเขื่อนเพิ่มความสูงมากขึ้นได้ปริมาณน้ำมากขึ้นมีผลผลิตมากขึ้นคือทำนาได้สองปีนี้สองครั้งประชาชนในพื้นที่มีความสุขมีความอบอุ่น
ทางราษฎรเนี่ยชาวบ้านก็จะช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้นะครับเพื่อเป็นอาการตอบแทนพระองค์
ท่านติดตามพระสงฆ์นิกรของท่านอย่างทั่วถึงและไม่ทอดทิ้งรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านเป็นพ่อของแผ่นดิน